ครับขณะนี้การบินไทยกำลังจะมาลงที่ Italy นะครับ เมืองท่า เห็นเรือมีเรือบรรทุกด้วยนะ เรือสินค้าจอดอยู่แม่มอง แทบจะบังทางลงเราเลยอะเรือสินค้าลำนี้ เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าการบินไทยจะลงแบบนุ่มนวลชวนฝันไหม ตีโค้งเข้ามาแล้วครับ แต่ภาพมันไม่สวยนะ ภาพภูเขาเป็น สีเทียนเลย สีน้ำมันเลย
ลุงนะลุงลุงลุง
<laughs> ใกล้จะ land แล้วครับ ใกล้ land แล้ว
ใกล้จะลุง
สวยงามไหมเนี่ย ดูดิมี
อ้าวเพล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 
เรือจอดรอส่งสินค้าด้วยกัน
เพลเพล เพลครับเพล
พี่กันพี่กันพี่กัน
ว่าเพลเพล
จบยังไงอินเดีย
จะจบแล้วเลข8แล้ว วันนี้จบ
โอ้โห ดูการ landing สิ
วันนี้ทำรอบเลยสามเลข1,200 1,200 1,200
ไม่มีควันขึ้นเลยอ่ะ คิดดูดิ สุดยอดนะ
จบยังเพลจะจบยัง เพลยังไม่เริ่มนะ บอกเลยว่า
กัปตันทักมายังกัปตันทัก
320 เท่านั้น ใหญ่กว่านี้มีปะ
ผมมีอะไรให้ดูผมมีอะไรให้ดู
มาชมการบินไทยของเรากำลัง landing ที่ ประเทศ Italy กัน อีกมุมหนึ่งนะครับ landing สวยๆ หลายๆมุมให้รับชมกัน มาชมการบินไทยลงที่สนามบิน ในประเทศ Italy นะครับ สนามบินนี้เป็นคล้ายๆเมืองท่า มีเรือ บรรทุก คอนเทนเนอร์นะครับ เรือสินค้า เดี๋ยวมารับชมกันครับว่าสนามบินจะสวยงามขนาดไหน ตอนนี้ตีโค้งเข้ามาแล้วนะครับ อ้าว มีเครื่องบินใครจอดลอยอยู่บนอากาศเนี่ย <laughs> ไม่ยอมบินนะ จอดนิ่งรอกัปตันมวลเหรอ มารับชม 777 Boeing ครับ Boeing 777 300 ER ของการบินไทยมาลงที่ เมืองท่าของประเทศ Italy นะครับ สวยงามมาก จะลงด้วยความนุ่มนวลชวนฝันไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ Landing แล้วครับ touchdown หรือยัง touchdown สุดยอดครับ เสียงปรบมือเกลียวไหม <laughs> การบินไทยก็ได้เดินทางมาถึงประเทศ Italy เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เที่ยวบินนี้บินมาจากประเทศสเปน เพื่อมายัง Italy